สวัสดีครับ คุณผู้ชมนี่คือรายการแห่งแนวคิดเกาะติดเทรนด์ที่จะนำเสนอเรื่องราวและวิธีคิดของเหล่าคนดังที่ประสบความสำเร็จระดับล้านวิว และนี่คือรายการคนล้านวิว และแขกล้านวิวในวันนี้นะครับจากอดีตเธอเป็นนักธุรกิจนะครับมีพนักงานมากกว่า 100 คน แต่ชีวิตกลับกลายมาเป็นหนี้ 30 ล้าน เธอเอาชีวิตเข้าสู่ในโลกของออนไลน์ และประสบความสำเร็จนะครับ เธอจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ไปพบกับเธอเลยครับ
ครูพี่พรเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์นพเก้าไทยแลนด์เจ้าของแฮชแท็กมากกว่า 143.5 ล้านในแฮชแท็กครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์และเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านมากกว่า 68 ล้าน
ขอเชิญพบกับ ครูพี่พรแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ สวัสดีครับครูนะครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณครูพี่พรด้วยนะครับ วันนี้โอ้โหขับรถมาไกลด้วยนะฮะ เป็นไปเป็นมายังไงครูพี่พรจากเห็นบอกว่าเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจเป็นร้อยล้าน แล้วก็มีลูกน้องเนี่ยเป็นร้อยคนเลย
ค่ะ
ทำแทบทุกอย่างแล้วกลายมาอยู่บนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะ TikTok เนี่ยเห็นบอกว่าคนเข้าไปดูอะฮะ ตั้ง141 ล้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
อยากให้พี่พรแนะนำตัวสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วชื่อชนิตาแดงวิชัยนะคะแต่ว่าในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เขาก็จะเรียกกันว่าครูพี่พรใช่ค่ะ
ครับ ครูพี่พร ครับ
ครูพี่พรแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์อย่างเงี้ยค่ะเพราะเราสอนฟรีผ่านสื่อโซเชียล
ครับ อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่ทำให้คนได้รู้จักกันเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วครูพี่พรเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร
Story ค่ะ story ของคน ที่ป่วย คนสิ้นหวัง คนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง คนที่คิดว่าเราไม่มีทางออก จริงๆแล้วทุกอย่างบนโลกใบนี้มีทางออกทั้งหมดค่ะ พอเราเจออะค่ะ
อ่าฮะ
เราก็อยากถ่ายทอด เราจึงนำประสบการณ์ชีวิตจริงๆของเรามาถ่ายทอดผ่านโลกโซเชียลค่ะ
คุณครูพี่พรครับผมอยากทราบเหลือเกินนะว่าครูพี่พรเนี่ยเข้ามาในโลกของออนไลน์ได้อย่างไรเพราะจากดูประวัตินะครับครูพี่พรทำธุรกิจมาหลายอย่างเหลือเกินถูกไหมครับเนาะมีพนักงานเนี่ยเป็นร้อยคนเลย
ค่ะ
แต่ก็เกิดจุดเปลี่ยนจากธุรกิจที่ทำแล้วก็กลายเป็นติดลบตั้ง30 ล้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมาสู่ในโลกของออนไลน์เนี่ยได้อย่างไรผมอยากให้คุณครูพี่พรนะครับช่วยแนะนำนะครับเพื่อ ผู้ชมทางบ้านนะครับจะได้รู้จักคุณครูมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ก็จากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หลังจากป่วย คือป่วยนี่คือเกิดจากการที่คลอดลูกค่ะ หลังจากคลอดลูกเกิดเอฟเฟกต์ร่างกายเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาด แล้วก็ผ่าตัดด่วนหลังคลอดลูก ก็ทำให้ธุรกิจอะค่ะ กลับมาทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ หลังจากผ่าตัดเสร็จ ทำให้ตอนแรกก็ธุรกิจก็ไปได้เรื่อยๆอะค่ะ มาพีคตรงที่ว่าหลังจาก5ปีอะนะคะหลังจากผ่าตัดกลับมา5ปีค่ะ กลายเป็นว่าเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดเพิ่มต้องไปผ่าตัดรอบ2
อืม โอ้โฮ
ค่ะ รอบนี้คุณหมอไม่ผ่าให้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากที่เราผ่าตัดไม่ได้แล้วร่างกายเราไม่ไหวแล้วเราก็ปิดกิจการทำให้เรามีหนี้ค่ะ
อันนี้แหละจุดเปลี่ยนที่ครูพี่พรบอกว่าต้องมาทำอะไรสักอย่างแล้วถูกไหมครับเอาเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ